พี่ชายหนุ่มกะลาโพสต์เคลื่อนไหวแต่ละอันแซะน้องสะใภ้ไม่หยุดลั่นแรง ขอบคุณที่รักผลงานไม่ใช่รักเมียศิลปินสำหรับเรื่องราวของนักร้องดังหนุ่มกะลาที่ออกมายอมรับตรงๆว่านอกใจภรรยามีสาวอื่นและหลังจากเรื่องถูกแฟนๆทราบเข้าหนุ่มก็ถูกดราม่าใส่ไม่หยุดโดยหลายคนบอกผิดหวังและอยากแบนไม่สนใจหนุ่มแต่บางคนก็บอกว่าโทษหนุ่มไม่ได้ต้องโทษบ้านน้อยด้วยและพากันวิจารณ์อย่างร้อนแรงในโลกออนไลน์ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นในเวลาต่อมาทางด้านพี่ชายหนุ่มกะลาโผล่คอมเมนต์แซะกลางเฟซบุ๊กจูนเพ็ญชุลีหลังน้องชายเตรียมหย่าว่าจากคนดีท่ามกลางชาวเน็ตที่เห็นแล้วทนไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าอยากเห็นหน้าพี่ชายจังบางทีมือที่สามก็มาในรูปแบบพ่อแม่พี่น้องนี่แหละล่าสุดจะไปเยี่ยมซะหน่อยหาไม่เจอแล้วค่ะในขณะที่น้องสาวหนุ่มกะลาโพสต์เฟซบุ๊กแซะจูนเพ็ญชุลีว่ารักและ support จิตใจหนุ่มซังเหมือนเดิมมันเรื่องในครอบครัวเขามันละเอียดอ่อนไม่ควรออกมาป่าวประกาศเรื่องในบ้านด้วยซ้ำมันก็เจ็บปวดกันทุกฝ่ายแต่แค่เป็นคนสาธารณะไงอินได้ไม่ว่าผิดหวังได้ไม่ว่าสิทธิบุคคลแต่อย่าโหนคนในครอบครัวพวกเราละกันเนอะคิดแทนครอบครัวคนอื่นไปหมดรู้ลึกรู้ดีกว่าคนในบ้านสุดไม่เคยโพสต์ให้ร้ายหรือทำร้ายใครนะแต่นี่มันที่ผมแม่คนดีและยังมีแฮชแท็กทิ้งท้ายด้วยว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันนี้ทีมครอบครัวฝั่งเราญาติเราไม่มีใครทีมโน้นเลยงงปะเพราะทนมานานออกไปสักทีเถอะค่ะล่าสุดทางด้านนอพี่ชายหนุ่มกะลาโพสต์แซะน้องสะใภ้จูนเพ็ญชุลีอีกแล้วหลังได้ออกมาแชร์โพสต์ของหนุ่มกะลาที่เขียนว่าหนุ่มกะลายังมีคนดูคอนเสิร์ตทางร้านไม่ได้ยกเลิกแต่อย่างใดซึ่งทางด้านพี่ชายหนุ่มกะลาได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าขอบคุณครับที่รักในผลงานไม่ใช่รักเมียศิลปินเพราะเมียไม่ไม้เอกได้มีเพลงให้ฟังนะ